เอาฟัง
ลูกน้อยๆกินปึ๊บเลยเนาะ ตายเดี๋ยวเห็นแต่
ไฟคือบ่ขึ้นมันเข้ามัน
เดี๋ยวเห็นแต่ท่านได้เปิดจาน
เข้า เอา
บอกมันยังมาสัตว์บ่เขา
เขาข่อยยังสาดเข่าเลยก็อยู่จังซี่ล่ะ
ติ
เบิ่งมันเข้าบ่
มันก็บ่ดังตุ้มลุงสุด
มันคือบ่ดัง เขาอยู่ดอกมั้ง
เขาอยู่เอาเตะหกให้แน่ อึบ
แสดงว่าสวิตช์บ่มีผล
ทวิกนี่ บ่มีผลจังได๋ข่อยซักผ้าซักผ่อนอยู่
เอาบ่แม่นแหมไฟ
สิบกดปิดกดเปิดกระซำคือว่ามันติดอยู่แล้วสินะ
อ๋อ อันนี้มันต่อตรงอยู่แล้ว
เออก็ว่าจังซั่นเนี่ย
นั่นแล้วล่ะ
สายตัวนี้มันต่อตรงข่อยซ้อมเองกว่า
อืม
ใส่ต่อตรง
ซัก
แปลว่าสวิตช์มันเสียแล้วใช่ไหม
อืม
สวิตช์มันเสียแล้วเราก็เลยตัดออกมามาต่อตรง
เออ เออแล้วก็เอิ้นว่าสวิตช์บ่มีผล
เออนั่นแหละก็ว่าสวิตช์มันเสีย
เออ
เออ
บ่มีผลจั่งใดเพิ่นว่า
สอง
ข่อยก็ซาดแต่มื้อเช้ามันก็เข้าอยู่ก็เต็มเด้ล่ะ
ปิดก็เป็นเปิดเปิดก็เป็นเปิดคือเก่านั่นล่ะเขาเอิ้นว่าสวิตช์บ่มีผล
เอา
เปิดก็เปิดปิดก็เปิดคือเก่า
อืม
ไปวันนี้ก็3 4 5 4 2 6ใบ ของตัวเอง
ใคร
สี่เอี่ยว
ของตัวเอง
ใครว่าของตัวเอง
บ่หนา4 2 6ใบของตัวเองตัวนี้ในมือ
หยิบ42ขึ้นไปแล้วก็บอกของตัวเองว่าซั่น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
แล้วเราก็บอกชี้ว่าในมือของตัวเอง
42ของใคร
2 3 4 15 16 17
ของนี่ลง
42ใส่เอียวของเพิ่น
ก็ของเพิ่นน่ะนะ
ก็สร้างเดี๋ยวข้อยเบิ่ง
แต่หมายถึงว่าของตัวเองค่ะที่ถืออยู่ในมือเข้าใจไหม
ของตัวเองคืออยู่ในมือพี่เข้าใจไหม
เดี๋ยวข้อยเบิ่งให้
42จักใบเพราะว่าเออนี่ของตัวเอง
เพิ่นเว้าภาษาบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าให้ฟังยากเขาเจ้าซุมเจ้าเข้าใจอยู่บ่ตอนนี้
ใจแล้ว
หยิบขึ้นไปนะ
เออ
เออนี่เรียบร้อยเจ้าว่าที่นี่
นี่สี่สามเอี่ยววะนี่
โดนบ่วันเนี่ย
มันเป็นหยัง3 4 5 4เอี่ยว
สี่เอี่ยวด้วย
เข้าใจแล้ว
2 ก็ถึง4เอี่ยวเท่านั้นตัว2 4ก็บ่ได้ถือ
ก็ถูกสี่เอี่ยวนั่นล่ะ
บ่ออก 42เอียวนี่มั้ย
ออกมาเนี่ย เขาบอกว่าอยู่ในมือนี่ของข่อยเขาจับ
หนึ่งสองสามสี่
ข่อยเข้าใจ
ขึ้นมาแต่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
แล้ว
12 13 14 15 16 17 18 19 20 3 4 5ไป
เอ้าหยิบไป 42 อันนี้ของข่อยสัน
ของไป
ของเจ๊
ของเพิ่น
เจ๊ไป
มานี่
อุ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ตกใจ
12 13 14 15 16 17 18 19 20ก็จังค่อยปิดเน็ตแหละ ลูกน้องยังโทรตามได้อีกอยู่เด้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอา
มันก็บ่ขึ้นหยังเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่เอี่ยว
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 17 18 19 30ไวไฟเฮือนเจ้าติ
ปิดไว้แล้วสิโทรเขาได้
เออข่อยว่าอยู่
มา ข่อยปิดเน็ตไปแห้งน่ะ
อืม
เพราะว่ามันเปิดไว้มันก็ต่อกันเร็ว
แม่นต่ออัตโนมัติ
ๆอืม
43 เอียวเนาะ
เพราะมันเคยเข้า
ฟัง
4 3เอี่ยว 2
ข่อยมันเสื่อมตั้งแต่ข่อยก้าวขึ้นบันไดมา
กะว่าเสื่อมหรือบ่
เออ
ฟัง
สามแม่นบ่
บ่มี
พูดหาตำเอียว
เขาก็จะขึ้น ฟังได้วันเด้อ
6 4 3
6 4 3
หยาดบางสิหัวเพิ่นเลยมาถึงมือเพิ่น เลย เจ๊หาเอียวให้แน่
หาเอียวบ่แม่นหาต่ำ
หาสองเอียว
ยัง
บ่คือกันเด้หาเอียวกับหาต่ำออกหกหาเอียวก็บ่แม่นหาต่ำเด้
เจ๊เจ้าสีลงเลยตามคะแนนสู
เดินไปแล้ว6 4 3
แสดงว่าในที่ยักษ์ให้นะ เอาน่ะ ห้าสองเอียวบ่ ติงตำเนี่ยเอาหกดิ ป้าประกาศ
บ่มา
มันยากกว่านี้เป็นไปได้
เปิด 5 4 2
5 4 2โอ้ย
11
11ไฮโล
บ่ได้
6 4 3กิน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 
จ่ายอันนี้นี่
กิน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 
ขึ้นมา หกใบหนึ่งดอก
ได้หกใบ หกใบเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หาสี่สองของเจได้เจ
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สิบเอ็ดไฮโลเจ้านะ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไปโอ้คือแทงแม่นใช่แล้วพอได้
นี่ละ
ว้า โอ้
ให้ทุนขึ้นอยู่ ตามสร้างอยู่ตอนเนี้ย
ฟัง
ตามสร้างตามซิงอยู่
มีอะไรใหญ่กว่าช้างไหม
ปลาวาฬ
เครื่องบิน
อะไรที่ใหญ่กว่าปลาวาฬ
ปลาสลาม
ปลาวาฬชุบแป้งทอด ใหญ่กว่า
กระทะ9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
อะไรที่ไม่มีสมอง ให้เจ๊
มันเจ้าติ
เอาโอ้คอยถามปัญหาเศร้าจะ เจ้า โอ้ยตายแล้ววันเนี้ย
แต่ว่าเจ้าแหละ
คอยถามปัญหาเศร้า
เคยว่ามันเจ้านี่แล้วเส้น ต่อขึ้น ต่อขึ้นไหมไหว
บ่เอาเลยบ่อยากเลยเจ
หกสี่
หกสี่
หกหกสี่
เฮ้ย
กินโดด
กิน
กินกินแล้วก็กิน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  นะเจเนาะ หก โอ้เข้าใจวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอาหกสี่ขาย
เต็งหกแล้วไปก่อนมึง เฮียหาสองเอียวทั้งขางเฮีย เย่
เจ๊เดี๋ยว
เต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนั่นเหลือขาเดียว
เต็งสองหมื่น 2,000 1,000 บาท
เงิน70,000ก็หาบ่ยากดอก
คือว่าน้ำมันลง3 บาท
โอ้ลงได้แท้
อืม
เอ้า10 ลิตรกับ300คนนี้จ้ะ
เออ
3 บาท10 ลิตร 300
พรุ่งนี้มันขึ้น5 บาท
ฟัง
30 บาท
ลง35สตางค์ก็ถือว่าหลายแล้วลง3บาท
30 บาท
ถือว่าหลายคักแล้ว
มันลง 30 บาท
ลง 3 บาทต่อลิตร
ลง 3 บาท
อุ้ย
3บาทนี่ลงหลายสุดแล้ว
แต่ว่ามันขึ้นนะมันขึ้นเท่าละ5 บาทวันนี้
เดี๋ยวมันก็ขึ้นพรุ่งนี้มันก็ขึ้น 5 บาท
หาว่าอะไร ขึ้นเทื่อละ70 80
แต่ต่าง
สตางค์
เอามันยังบอกว่าเขาจะไปเติมน้ำมันกันได้ไหมปั๊มมันเต็มเปี้ยเห็นปะมันลงมานี่เขาบอกว่าลง 3 บาท
สิไป ลง3 บาทบ่สิไปเติมใส่เอาก็ ของไปใส่น้ำ
เจ้คันเจ้าบ่อยากแพงเจ้าเอาน้ำมันอันนี้
เอา 643
น้ำมันพืชกับแพงคือเก่า
เติม บ่แม่น เอาอยู่บ่
บ่ค่าน้ำมันบ่ออกจากปั๊มก็บ่ใส่รถ เจ้าสิเอาติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ้าจะเอาบ่น้ำมันทอด
อันเขาว่าอัน
อยากเติมถือกับแก๊สนี่ รถเจ้าใส่อยู่บ่แก๊ส
ยุคนี้ก็ดีเพราะว่าคนไทยได้ใช้ของแพงเขาว่า
จะได้เอาเงินเก็บกันออกมาใช้หน่อย
อันนี้ยังอะไรสิ
เอ้าก็แค่สี่แล้วน่ะ
643
อันนี้ยังนี่
643บ่
643บ่เจ๊ ข้อยบ่เข้าใจนะมันเป็นจังยัง
มันจักว่าทางไหน
จักอีหยังฮะ
ทางกลับบ้านเราแล้วน่ะ
ก็โยนไปเนาะ643บอกอยู่
ลง643กับ542โอ้ย เปิด
ว่ะ
เรียบร้อย
522
บ่ได้ตัวไหนก็ได้ตัวนี้
เออลงหม้อไปตัวสิตัวแดนแต่ว่าเจ๊นะ
โทษที แทงหัว
ต่ำสอง
มันยาก
เต็งห้า
หาเอียบ่ถือ
เอามือ หาตำให้
52
หกไป
แทงหัวเกิน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18
653กับ 542 ขาเดียวเกิน
ก็บ่เล่น
19 20 21 22 23 24 25 26
652 มันจะได้หมดเนาะ
เออ
7 28 29 30ไป52 ต่ำสอง
ให้ 652 กับอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาที่สองจะได้
ได้จะได้กับเขากันเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
653 กับ 542ไม่เข้ากันเลย
652กับพ่อ
สามสิบ
ถ้าตัว
ว่าเนี่ย
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาต่ำสองไป
มันถือ
เต็งห้า
ทำแทงสูงกับแทงต่ำหมดเลย
20,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แทงสูงแทงสูง 10,000
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่
แทงต่ำ 10,000
แล้วเราจะได้เล่นไหมล่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้าของไผนี่ 19,000
ค่อย
เห็นยัง
19,000บ่
เก้าหนึ่งบ่ ใจมา 19
จังหวะนับเบิ่งไหมดูหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหก
แปดเก้าสิบ 11
ว่าแต่เจ๊นับขาดกันแบบนี้เนี่ย
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า
4 15 16 7 18 19
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
งั้น
19 เก่าวะ
สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบของข่อยมันเป๊ะเถอะเด้ยำยำ
เก่าก็ต้อง 19
ยับยับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
โล 19สิเอา20 มันก็มาให้แล้วเนาะ
เจ็ดแปดสิบเก้าไป
สะไหวคือเก่า ตอน นกสองอย่างสี่สีไป
ลงเท่าไรก็ได้เท่านั้นนะเนาะ
โอ
ก็ไม่ได้ว่า
้
มาเบิ้ง
สงสัยมันเบิดมือ
ลอยบ่ได้เด้ คันเป็นเจ้ได้อยู่ลอย
เอา6 4 3
ลงเทื่อละ 18 19ใบก็ได้ 20,000คือ
6 4 3 อีกแล้ว
20 ไปสิ
เก่า เออ ลงเก้าก็ได้10 นะ
6 4 3
ไผ่
จักไหวแล้ว หยอดเอาอยู่เรื่อยล่ะ
เอาหาเอียว
ไผ่บักโกงได้เดียวนี่
ไม่เห็น
ลง 20,000ก็ได้เอ้ยลง19,000ก็ได้20,000นะ
เราว่าเราโกงเจ้า
น่าโกงรู้เจ้าเชื่อว่าแล้วสิไปได้เงินเนี่ย
บ่ได้โกงพูดถึงเพิ่นบ่นับ
อ๋อ
แต่ว่าเราลง20,000น่ะเพิ่นนับได้19,000
เจ๊เปิดเจ๊
แม่นบ่เจ้
กินเต็มดูกินเต็ม
เออจะบามาก
เพิ่นนับบ่ครบจักเทื่อ
มองมึง
นั่น
เรียบร้อยดีกินเกลี้ยง ขอบคุณจ้า
ติ่งตาม20,000
มีดอกถึงตามข้อยกินเบิด
อ๋อคนยากแหม
อยากกันแล้วแต่สิอยากกัน แต่ว่าข้อยกินน่าเชื่อ
แต่อยากกับสอง
สบายใจไปเลยว่าแต่นี้ แล้วแต่สิเคลียร์กันเอาเด้อ ผู้ใดอยากผู้ใดก็ได้
เดี๋ยวคือบ่
จื้อกันเอา จื้อบ่ได้ก็กอกล้อง
ได้อยู่
ได้อยู่บ่เจ้บ่
เจนั่นแหล้วแนมหนู
เจ้แล้วแนมข้อยก็แนมนำคือกันล่ะ
ข่อยติ่งแต่ตามกับหาเอวสนั่น
ข้อยทำท่าซื่อบ่าวจื้อบ่ได้ข้อยก็จื้อซอยอยู่ดอก
วันนี้นับแล้วจำมือจื้อผู้เดียว
ไป
อ้าวฟัง
เท่าใดคือจักว่าติ
ฟังนะจ๊ะ
จะเอาแล้วดมแล้วเขาท้อแทงก็จะดมเขาท้อง นับจะดมเขาท้อง
ลบออกทองมาเด้อ เลยบอกมันนั้น
เอาแล้วบัดร่มสีขาวตองกับตอนนี้ล่ะ
อืม
เอา
อิหยังน่ะ
ยังนะอ่านมาจะได้
อ่านว่าจังได ลงได้กี่20ใบเด้อ เกินก็คือเจี๊ยะ
เอา
เกินกันเกินคันถึกนี่คือคืนให้อยู่ดอก แต่ว่าตอนปิดนี่บ่ได้นับได้กินอย่างเดียว <laughs> ลงแต่ไรกินอย่างเดียวแต่คันเกินนั้นต้องนับนะคันเกินเกินไปนั่นก็คืนให้ แต่คันบ่ถึก
5 4 2
บ่มีการนับ
11ร่มสีขาวทองกันตะวัน
อืม
เอาไปเต่งหาเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
จากลมสิเขาท้องผู้ใดล่ะ
พอ
หก หกหก
นั่น
เรียบร้อยหาสี่สอง11
ได้ติงหาอีก
กินทุกอย่างกินหมดอยู่นะ
สามสี่อ๋อ3 4 5นี่วะ หาสี่สอง
ฮ่าว่าจะมา
เออ อย่างละสะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออ
อันนี้ของเจ้ามันบ่
20คือกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เต่งก็ 20
ไอ้ติ่งของข่อยเด่น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบ
บ่
อันนี้ 10
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ย้ายมานี่ย้ายมาจ่ายเต็งหกพอดีล่ะ
โอเค
เออ
แต่เจลงเจที่นี่ข้างหน้า
อันนั้น 40,000 ของเจ้าอ่ะเจ้าได้แค่40,000
เออ อยากเอาไปเรื่องไฟของมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10ใบเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว้ายว่าสามหาสี่สองหาสี่อย่างเป็นน่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
หกสูงด้วยนะเจ๊10 ใบ
6 สูง10 ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
10ใบก็ 30,000
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใจโรเจเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยัง
เจ๊จะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
เดี๋ยวเพกใจ มีคนรับใจ
แปดสิบเก้ายี่สิบไป
อ๋อเจ้ามือให้ได้ใจให้เจ้าติ
เออเสีย40,000กว่าหนึ่งสอง
ใจแล้ว10 ไม่ขอ 10ใบเดือนให้เรา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป ใจขันเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยหมดแล
ไปตัวมาหกสอง้เม็ด
ว ห้าห้าส่วนตัว พี่ได้ไร
อ่าฟัง ปอกอีกได้เจ้ามือตาย
ชายเอเชีย
ปอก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 
โอ้ย สบายเดียวอาดาอยู่
หกห้าสอง
6 5 2
วันนี้โอ้หาสอง ตัวนี้532เนี่ย
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อ่ะ เออเอาให้เบิด เอานิ่งยัง
นิ่งยัง
เดี๋ยว
เฉลย
เยอะ หกสูง
เรียบร้อยข่อยบอกว่าข่อยสิปอก ข่อยบอกว่าข่อยสิปอก บ่มีคนติ่ง
5,000
5,000
บอกว่าข่อยจะบอกว่ามีคนเต็งข่อยกันแนวโยข่อยว่า443ซะเนาะว่า ใครนั้นมาสาม
อืม
ขยันออก
โอ้ยก็มาให้มันมาสักเม็ดเถอะ
ไม่ได้
สี่สองเม็ดก็ยังดีสี่อะไรก็ยังได้อยู่ดิ
ว่า ผมรู้แล้วว่ามันจะมี
43มันมีคนโตดเลย
<laughs> ประมาณ 443
43มีโต๊ดมาอยู่
อ๋อ
43 ผู้ใด
42 ก็มี
ผู้ใดโต๊ด
เอ้ยไม่มีนี่หว่ามีตัว42นี่หว่ากับ 45
โอ้ก็กินตามนาเสื้อมั้งฮะ เอาฟัง
กับ45อ่ะ
เอาว่ะเท่านี้ลงเลย
ต้นยังก็บ่ถึงดอกมันออก43อัน
ก็นั่นน่ะแล้วก็ยังว่าสี่อะไรก็ได้สักเม็ดวะ
ข่อยก็ยังว่า ข่อยสิป๊อกก็ยังว่าอยู่ข่อยแนวอยู่ บ่มีคนเต็ง
อืมแบบคือ
เอ้าก็ยังว่าป๊อกตานี่ก็ยังว่าอยู่ ถ้ามีคนเต็งซี่ก็สิว่าโอ้ก็สิว่าอยู่
โอ้ยเนาะเอาเทมเจ
เออ
เต็งสี่เลย
เราสิบอกให้เจ้าเอาเสียบ่เจ
ข่อยสิบอกให้เจ้าเอา
เต็งสี่
นั่น นี่เอาขึ้นไปนี่ ขึ้นไปเต็งซี่
เอามาใส่สี่ค่ะ
เออ หกสูงพร้อมไปใช้ซี่สูง
มาใส่สองตำ
เออ
เอาลงไปหาเขาเรียกว่า
ตำนั่น เอายัง
เขาเรียกหกหา
บ่ไปนั่นล่ะ
อืม
ไม่ให้เอาอะไรเขาจะเบรกได้หลาย
ไม่เอาเลย
สองสองเอี่ยวนะเจ้เอ้ย
16
นี่ใบหนึ่งนี่บ่เบิด
แล้ว 16
มาพี่เจ้าก็รับไปงาน
อ๋อ
เป็น20ใบ
อืม
52
หาสองสิเอาอหย่างเหรียญหาสี่สอง
เอาหกหกอย่างกับ62
อืมหกเอียวหกสอง
อย่างละหก
มาใส่11นี่
อันนี้อย่างนี้อันสิอันสี่สองเอียววะเนี่ย
สองเอียวเออ
สองเอียว
มันเกินนะเขาให้กี่ใบ
10ใบ อืม อืม เฉลย
รวด
6 4 3
นั่น
52
5 3 2
ดูดิ 522ใบดูดิ
เต็งสอง
5 2
กับสองต่ำ
11 กิน5เอียวกิน2 เอียวกิน
เจ๊
เต็งหา 11,000
4 2กินเต็งสี่เจี๊ยะเจี๊ยะเจี๊ยะ
เต็งสอง20,000
เต็งสี่เจี๊ยะนะจ๊ะ
แล้วก็สองต่ำอีก
ได้ 52 สองใบน่าเกลียดน่าเกลียด
5 4 2 เพื่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอาเจ๊ไป
หกสูง 10 ใบเหรอที่พี่ลงอ่ะ เจจะเบิ่งหา32เจ้าด้วยเจ
หนึ่งสอง
ฮะ
ป๊าดออกน้ำกลนคักเนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อืม
สองใบ
เอาสองใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
10ใบหนึ่ง
12แถม
แถมเหรอ
ใจด
อีหยังีนี่
เอากระหาเอียวหั่นดิโอ้เจ้าใจยังเจ้าใจยังเจนะ
5 4 2
อ๋อหา42
5 4 2
จ่ายไหมเจ
เท่าไหร่
เต็งสอง 20,000
สองตำสองตำ สองตำจากหมื่น
20,000 กันเลย 40,000
เออแล้วก็สองต่ำ10,000โอ้ย10
10 หมื่นเลย
10 หมื่น
10,000กับแสนหนึ่งตัว
10,000เท่าไหร่
10,000
10,000 10,000
10,000ได้แสนหนึ่ง บอกแล้วสิออกสอง
ไม่ได้บ่
หมดยัง
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วก็ชมจะทำให้ดู
โอ้
งงมาเต็งละอีหยังหาที่สองลืม
เบนสิเป็นเฮโร่เด้วะ
เออ โอ้ยสองหมายทีเลย สี่หมายที
สิเป็นอีกแล้วเจ๊
11แท่งเด่นเด่นไปหกไป
เอออ่ะ
ตอนนี้ย่านอย่างเดียวย่านแต่หาสามสามสามสองนั่นยังบอกเรียบร้อยดีกินหมดนะ
แท่งเด่น
อ้าว
จ๊ะนะจ๊ะ
มันไปออกอะไรเนี่ย
กลัวอย่างเดียว 32กลัวอย่างเดียวกินหมด
โอ้โอ้โอ้ยบ่
อืม
โอ้ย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 
ไม่กิน
กันเบิดแล้วก็ยอมแล้วเจ๊สิได้เมื่อไวๆเนี่ย เอาไปห้องน้ำกันปวดเหนียวปวดขี้